สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่นำกันคือเก่าเนาะค่ะ กับแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะค่ะ สวนผักออร์แกนิกของพ่อสาลีเนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นได้เฮ็ดโดมปลูกผักแล้วเนาะค่ะ ตอนนั้นแม่เก๋ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ณ ตอนนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังเริ่มปลูกลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ปลูกแล้วผักเพิ่นก็กำลังงามเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดเนาะค่ะพี่น้อง เป็นผักสลัด อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์ว่ากรีนโอ๊ตค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเรดโอ๊ตเนาะค่ะ ก็สิเป็นสีแดงค่ะพี่น้อง สีแดงกับสีเขียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักสลัดเพิ่นก็กำลังงามกำลังแตกเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าคนบ่เคยเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ศึกษาเรียนรู้เอาจากในยูทูบเนาะค่ะ เอามาเฮ็ดก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นกล้าน้อยเนาะค่ะ เพิ่นเอามาใส่เนาะค่ะ ในกระบอกของไผของมันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิย้ายไปไสเนาะค่ะ เพิ่นก็กำลังทดลองปลูกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หลานชายก็เข้ามาเบิ่งนำเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นใบหูแมวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ลองเอามาเสียบเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สรุปว่าเกิดอีหลีค่ะพี่น้อง มีฮากป่งออกมาอีหลีค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็ดีเด้อล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เฮาบ่ต้องหดน้ำยากเนาะค่ะ เพราะว่าผักหมู่นี้ก็อยู่ในน้ำแล้วเรียบร้อย บ่ต้องไปเอาหุ่น บ่ต้องไปเอาหญ้าออกให้มันยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย งามงามค่ะพี่น้อง อัวรั่วอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ กำลังเกิด ส่วนตัวนี้เนาะค่ะ ก็เป็นหอมค่ะพี่น้อง พ่อสาลีก็กำลังทดลองเนาะค่ะ เอามาปลูกเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเป็นแบบใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ออกมาต้นงามส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็กำลังทดลองปลูกหลายๆอย่างเนาะค่ะ ผสมปนเปกันไปค่ะพี่น้อง ละผักก็หลายชนิดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เอามาปลูกให้เต็มโรงเรือนนี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสั่งโฟมเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้โฟมก็บ่พอเนาะค่ะ สำหรับโรงเรือนนี้เนาะค่ะ สำหรับหน้าแล้งนี่แม่เก๋คิดว่าการปลูกผักออร์แกนิกนี่ก็ดีคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ เฮาบ่ต้องหดน้ำมันยากเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ประหยัดน้ำไปนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ พ่อสาลีเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นก็เอาถุงยางดำเนาะค่ะ ใส่ แล้วก็จั่งใส่น้ำเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนข้าวโพดค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคักเนาะค่ะ แนมเบิ่งขี้ฝุ่นไงกุบเลยค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ สวนข้าวโพดเนาะค่ะ สวนข้าวโพดที่พ่อสาลีเพิ่นปลูกขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าไอ้ที่อยู่ด้านข้างอันสวนบักพริกนี่เพิ่นก็ตัดไปเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ก็เก็บฝักมันไปต้มขายเบิดแล้วเนาะค่ะ ส่วนบักพริกเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย จักสิหักบ่หักแน่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าลมแฮงแบบนี้ก็ย้านง่าบักพริกหักเด้ค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบักพริกก็ดกเนาะค่ะ บักพริกดกแล้วๆ ลมแฮงแบบนี้ย้านมันพัดง่าหรือว่าก้างบักพริกหักค่ะพี่น้อง ก็เสียดายเนาะค่ะ ถ้ามันหักไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ พ่อสาลีก็กำลังย่างสำรวจสวนเกษตรของเจ้าของเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งค่ะพี่น้อง ผักก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าหน้าแล้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักพริก โอ้ย ดกแฮงค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาพ้อกันกับสวนผักออร์แกนิกของพ่อสาลีใน EP 2 เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า